โอ้ มาขึ้นสูงได้ตัวดัน โอ้มาดื้อแห้งดื้อแห้งดื้อแห้ง
มีส่วนกว่ามีส่วนกว่า
ตุ่มโอ้ เก่ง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  ทางนี้ลงได้แล้วเอาทางนี้หาทางลงบาทเนี่ยเอา หาทางลงบาทเนี่ยเอาไปเลยบาทนี่ หาทางลงโดดเลยแล้ว
เออคือไปหลังสุดโดดลงเสย
โอ้ โดดเก่งโดดเก่ง เก่งแห้งเก่งแห้งเก่งแห้ง ขึ้นไปได้จังไดบาทนี่ ฮะ คือพากันดื้อแท้ ลงมาแม่ ลงมาลงมาเอาลงทางนั้นลงทางนั้น ลงทางไหน ฮะ เอาโดดลงมา ลงมาแม่ลงมาแม่ ลงมาลงมาลงมา มาเร็ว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  ลงมาลงมาโอ้โหดื้อจริงๆเลยนะเนี่ยคนจะทำการทำงานนะเนี่ย ทำไมมาวุ่นวายอย่างเงี้ยฮะ ตัวนั้นลงแล้วบ่น่ะนั่งนอนอยู่แข็งแมงอยู่ มาเร็วมาเร็ว มาลงมา ลงมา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  กระโดด ขึ้นยังไงอ่ะฮะ ขึ้นยังไงก็ลงอย่างนั้นแหละ ขึ้นทางไหน ฮะขึ้นทางไหน ขึ้นทางไหนก็ลงมาทางนั้นแหละ เอา โอ้โหตัวแค่นี้ ชอบปีนจังเลยนะ ฮะชอบปีนไปจังเลยนะเป็นลูกแมวหรือลูกลิงเนี่ย ฮะ เป็นลูกแมวหรือลูกลิงไปแอบทำไมตรงนั้นลงมา ลงมาลงมาลงมา ลงมา กระโดดจุดจัดลงมาเร็ว ลงมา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  ลงมาลงมา โอ้โหดื้อจริงๆเลย ดื้อจริงๆเลย